นั่นบ่ล่ะ
อืม
เอามาแปลใส่กันเบิ่งมันแปลเบิ่งมันแต่กี้มันคนฝันแม่นแต่ได้พวก เรามือเรียกได้บ้านนี่ล่มเป็นลาวเลยแต่ยัน
ว่า ไว้ง่ายนี่หลับตาลงนี่นอนฝันเห็นเป็นเรื่องเป็นเล่าวเป็นตัวเลขไปเลยบ่ครับ
ตัวเลขตัวเรื่องป้าฝันมาได้2 3 4มื้อมานี่ล่ะ
โอ้ สุด
ผู้ชายนะผู้สี่
ๆครับคุณลุงตาทิพย์นะครับผมเขียนใส่ขี้ดินให้เบิ่งเลย สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผม FC ทุกท่านนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel นะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมเดินทางนะครับผมมาที่กลางทุ่งนานะครับผมวันนี้เราจะมาตามหา คุณลุงตาทิพย์นะครับผมคนฝันแม่นนะครับผมคุณลุงตาทิพย์คนฝันแม่น ฝันแม่นสุดๆนะครับท่านผู้ชมนะครับผมฉายาของคุณลุงนะครับผม ทั้งฝันแม่นแปลแม่นด้วยนะครับผมวันนี้ผมมาเป็นครั้งแรกนะครับผมจะมาตาม แนวทางให้กับ FC เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับผมงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะครับผมกับเลขความฝันคุณลุงตาทิพย์ นะครับผมแม่นสุดๆนะครับท่านผู้ชมนะครับผมงวดที่แล้วคุณลุงฝันเข้านะครับท่านผู้ชมแต่เราไม่ได้มาถ่ายทำคลิปนะครับผมเดี๋ยว เราจะไปสอบถามของคุณลุงด้วยกันนะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปหาคุณลุงด้วยกันเลยนะครับคุณลุงนั่งอยู่นะครับผมบรรยากาศบ้านคุณลุงครับผม โอ้บรรยากาศบ้านคุณลุงนะครับผม
มันหน่อยใส่มันหลายมัน ตกแต่หู
นะครับ
ไปบ่ได้อีกเด้อ
สวัสดีครับผม เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงนะครับผมคุณลุงตาทิพย์นะครับผม โอ้บรรยากาศอยู่ตรงไฮตรงหน้าเลยครับผม บรรยากาศดีเนาะครับพ่อเนาะ
แม่นอยู่ ดีอยู่
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่บ่ครับพ่อ
เลี้ยงไก่แน่แล้วก็ปลูกบักพริกบักหยังบักเขือบักแข้งเด่นอดิเรกไปเพราะมันอันนี้บ่
โอ้
ซึมเศร้านะ
ครับผม พ่อบ่ซึมเศร้าเนาะ
บ่ซึมเศร้าเพราะบ่มีความคิดมาก
โอ
ก็เลยอยู่ผู้เดียวลูกใต้เสียเมียใต้จ๋ามันก็ธรรมดาคนเฮามันก็ต้อง
้
หาความสุขให้เจ้าของแน่
หาความสุขให้เจ้าของ
บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาปลูก ผักปลูกหญ้าเนาะครับเนาะนี่ คุณที่โทรเลี้ยงไก่ได้ยังพร้อมนะครับผม นี่ผมเดินทางมาหานะครับผมคุณลุงตาทิพย์นะครับ วันนี้อยากว่า ได้ยินข่าวว่า คุณลุงติกี้นี่โอ้ ให้เลขแม่นบ่ครับได้ยินว่า
ก็ว่าแม่นเติบอยู่แล้ว
โอ้ สไลด์ไปเรียกความฝันบ่ครับ
เดี๋ยวความฝันแล้วก็แปลเอาความเลยบ่นั่นเลขเขาบอกโต้งเลย
อืม
เลขแปลมันก็ถือนะ
ครับผม
แปลว่าเฮาว่าแม่ยิ่งนี่เป็น4แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ผู้ชายเป็น6
อืม
คือว่าความฝันของเจ้าของนั่นแต่กี้มันฝันเกี่ยวกับเมียเจ้าของนำนะ
โอ
แต่ส้มมติว่า เมียเจ้าของว่าเอามานี่ประคับบางขี้ข่อยแน่ข่อยคือสิไข่แล้วว่ะ
โอ
บัดค้นยางไปว่าสิไปคับบางขี้ปอนนุ่มออกมาแม่นบ่ล่ะ
โอ้
ปอนนุ่มนมออกมาให้บายนมครับนมมีคนว่าซั่น
เออ
ครับนมว่าเจ้าของว่าอ้าว15 51บ้านแล้วเว้ยเจ้าของว่า
บ่
เออ
โอ้ตรงๆเลยบ่ครับ
ออกตรงๆ
ปาด
15
<laughs>
มันก็เลยว่าฝันตองกว่านั้นเนาะ
ครับผม
มันสอนสองเทื่อแม่นบ่ล่ะ
ตอนนี้เฮาเล่าเรื่องเก่าเนาะพ่อเนาะ ครับผม
เอาเรื่องเก่า
ครับผม
คำว่าฝันต่ออีกว่า ผู้สาวในบ้านแม่นผู้สาวเมียเขานั่นล่ะ
ครับผม
นั่งอยู่เลยเขาก็ไปบ้ายนม ไปบ้ายนมมันจะบ้ายหลายเราว่า
อืม ครับผม
มันหนักกระเดียมเราว่าสั่น
โอ
บ้าน้ก็ ออก15อีกละบ้านนี่
65อีกโอ
ออก 15อีก
้
บ้านนี่ก็เลยฝันมาต่อมาอีกแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ฝันต่อมาเรื่อยบัดมาฝันมาได้ขึ้นโหใหม่ อีนึงขึ้นไปอยู่สูงนั่นล่ะขึ้นไปอยู่สูงกว่าหมู่
อืม ครับผม
บ้านพ่อใหญ่จะขึ้นไป ถึงงาเข้าเมื่อย
เออ
บ้านอีนึงขึ้นมาอีกว่ามึงขึ้นไปสาวกูขึ้นไปบ่ได้กูเอาได้แค่นี้เจ้าของว่า
ครับ
บางก็เลยแปะมันอีนั่นก็ขึ้นไปอีกไปสองคนทั้งเทิงแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
4 4 6เจ้าของเป็น 6แม่นบ่ล่ะ
อืม ครับผม
อยู่ใต้เขา
ครับ
อยู่ใต้เขาเป็น6มันดอก 4 4 6ตอนนั้นก็ถืออีก
โอ้ ครับผม อืม
แป้อะไรนี่
ครับผม
แป้วก็เลยถือ
อืม
มีเท่านั้นล่ะมันซิ
แต่ก่อนนี่สถิติของ พ่อนี่ จักงวดซ้อนครับตั้งแต่สมัยหลายปีที่แล้วที่เคยฝัน
โอ้ยแต่กี้มันโอ้ยสอนดูยนแล้วแต่มัน
โอ้
เป็นเลขอ่ะเขาบอกเขาบ่ล็อกนะ
อืม
เนี่ยเขาล็อกแล้วมันผันมันก็บอกเขาใจก็บอกเขาเขาอยู่ห่างเป็นขืนเป็นลง
อืม
เลขเก้าเป็นเลขหกเลขหกเป็นเลขเก้ามันเป็นไปอย่างนั้น
โอ้ เป็นเลขปิ่นเนาะเพราะว่า 6กับ9ตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ
เลขปีน ตัวเดียวกัน
1กับ7งวดนี้เนาะ มาอยู่ไฮ่อยู่นาจังซี่นี่ มาอยู่ดนแล้วบ่ครับพ่อนี่
มาอยู่ได้3 ปีแล้ว
โอ้มาอยู่3 ปีแล้ว โอ้ออกมาอยู่
ก็สิมาอยู่มันก็ลูก เมียก็ตายลูกก็ตายบัดสิไปใช้ลูกสาวลูกสาวเขาก็
ครับผม
เรียนร่นหากินหาอยากมันก็เลยบ่เป็นตาอยู่ของเขาก็เลยออกมาหน้า
อืมอยู่ไฮ่อยู่นาบรรยากาศดีกว่า
ออกมาหน้ามาให้ลูกชายกับ หลานอยู่บ้านบัดลูกชายเรียนเราหลายใต้บ้าน
โอ้
อ๋อเป็นเคราะห์เลยเรื่องบ้านว่าซั่นเขาว่าให้เมื่อสาวพอ
โอ้
บ่เมื่อ
อืม
โรยเมื่อก็สิไปอยู่เจ้าไหนแล้วลูกกับ
เออ
ยังกัดขาดเขินเขามันแล้วเขาบ่ ครับความคิดความอยากเขาความอันนี้เขามันบ่พอเนาะ
ครับผม
ก็จะไปอาศัยเขาก็อยากมันลำบากเขาก็เลย มาหาเป็ดหาไก่มาเลี้ยง
อืม
ถูท่าไปเพราะมัน อันนี้ อยู่ไปได้
ครับอยู่ตรงไหนตรงหน้าโอ้บรรยากาศดี นะครับผม แต่ก่อนก็ได้ยินชื่อเสียงเรียกนามนี่แล้วว่าโอ้เพิ่นฝันแม่นแท้เด้อถ้าพ่อพอดีว่า
ก่อนว่ามันแม่นเติบยุ่นแล้ว
เนาะ
แพ้บ่ได้ก็ถือใกล้บ่ได้ก็ถือ
แล้วก็มาอยู่ไฮ่อยู่นานี่ นอนหลับฝันดีป่ะครับผม
เดี๋ยวนี้มันตะกี้มันก็ฝันดีอยู่เดี๋ยวนี้มัน คนมันก็เก็บโซ่โซ่แนวก็เริ่มฝันเขาปลาเขาลงไปเลยบาด
เออ
คนบ่สบายบาด คนบ่อยู่ดีไม่แห้งมันก็ ฝันเหมือนคืนตลอด
บ่
ถ้าเธอก็ฝันจำบ่ได้หรือเธอก็ฝันจำได้
อืม
มันบ่อยู่ดีไม่แห้งมันคนเฮา จิตใจแต่เฮามันบ่นิ่งนะ
ครับ
มันก็เลยเป็นไปทั่วทีบาด
ครับผมพอได้ครับพ่ออายุจักปีแล้วครับตอนนี้
อายุได้ 84
84 ปี
84
โอ้
ว่าครบรอบพอดี
ยังแข็งแรง
ปีมันโลก84พอดีว่าซั่น
ป๊าด84 ปีคุณพ่อแข็งแรง
แข็งแรงก็คือบ่แข็งแรงนะมันก็ซักเซาโซ่อยู่คือเก่าแล้วล่ะ
<laughs>
แต่ว่ามันหัก บ่ได้ทำงานหนักมันก็เลย พออยู่ไป เนี่ยก็กินยาได้ไหวมันจึงพออยู่ได้
แล้วก็อยู่กับธรรมชาติดีแล้วเนาะ อยู่นำเป็ดนำไก่นำงัวนำควาย
นำคนนำไก่นำอันนี้ล่ะ
ครับ
หน้าก็เฮ็ดได้ หน้าก็เฮ็ดอันนี้หน่อยมานี่เฮ็ด
ก็กิน
เฮ็ดแต่พอกิน
ครับ
บ่ได้เอาเข้าเป็ดให้ไก่นะ
อืม
แล้วเอาเขาไปเมียนำลูกสาวพุ่นล่ะ
ครับ
เลี้ยงไก่หลายอยู่บ่
ไก่ก็บ่หลายดอกมันหังบ่ได้ซื้อหัวอาหารดอกมันอันบ่ได้เลี้ยงประจำเลี้ยงปล่อยถิ่มไปทั่วทีบ
อ๋อ
เดี๋ยวแต่มันเสียนี่
ครับผม
ปล่อยแล้ว
สมัยก่อนก็อยู่ในบ้านเนาะครับเนาะ
ก็อยู่ในบ้าน
ตอนนี้ก็ห่างจากบ้านประมาณสิ2 โลอยู่บ่
ฮะ
จากบ้านเข้ามานี่2 โลบ่ครับ จากได้บ้าน
โอ้ยบ่ถึงหรือ
บ่ถึงบ่ประมาณโลกว่า
บ่ถึงโล
บ่ถึงโลบ่
ออกมาจากบ้านมานี่จากหลังเฮือนจากเฮือนพุ่นบ่
ครับผม
ประมาณ700 เมตร800 เมตร
อ๋อ ครับผม ก็อยู่กันแต่เสียแล้วเนาะธรรมชาติคนเฮานะครับผม งวดว่าหันเป็นจังไดครับพี่
งวดว่าหันนั่นฝันจากฝันว่า
ฝันเลขว่า
เห็นเฒ่าหนึ่งกับลูก
เออ
มากับลูกสองคนผู้ชายเนาะ
ครับ
ผู้ชายมากว่าปะ มันเห็น เฒ่าหนึ่งกับลูกมาเนี่ยมันตกเป็น16แล้วเจ้าของว่าเพราะว่าผู้ชายคนนั้นเป็นหกแม่นบ่ล่ะ
เออ
จ้าแม่นๆ
ครับผม
เป็นหก เด็กน้อยเป็นหนึ่ง
โอ้
บาท86 บาทมันผันไปออก17 บาทมันก็เลย
16ก็ถือได้
16ก็ถือเด้
16 ก็เข้าได้ว่าหั่นนี่
บ่
แม่นเลขออก116กับ17
ก็17โอ้แสดงว่า
แสดงว่าเข้า
ครับผม แสดงว่าฝันเขาเลยนะครับผม
เรื่องวันนี้ก็ฝันเห็น แม่ยิ่งกับผู้ชายเป็นสีหลายๆคนเนาะ
อืม ครับผม
แต่แม่ยิ่งผู้นั้นเป็นตัวโกงอยู่ดอกว่าแม่ยิ่งไปโก้นไปอยู่เขาจะได้น้อย งวดนี้มันสิเป็น64แล้วเจ้าของคิดว่า
โอ
เป็น 6446นะ
้
644
คิดว่า
ค่ะ
คืออยู่ในใจเจ้าของแต่บ่ซื้อเท่าซื้อแล้ว
<laughs>
<laughs>
เท่าซื้อมาหลายงวดแล้ว
จ้ะ
แต่ว่าฝันว่าขันเล่าเถือว่าเราฝันเขาทั้งบนทั้งล่างเลยเด้ครับผม
เขา แต่ว่า ลูกน่ะบ่ฮู้ว่า ฝันเขานึกว่าแต่เลขมันออก17บ่ได้
โอ้โห
เลยว่าแต่เลขออก 17มันออก16บาทเลขมันออก 17เป็น
แท้มันเข้าอีหลี 16
17ก็ออก
ของเลข16
ออกข้างล่างข้างบน
โอ้ป้าดโถ
อืมถ้าซื้อขึ้นซื้อลงก็ถือข้างล่างข้างบนเลย
ฝันเขา ถือทั้งบนเลยทั้งล่างทั้งบนเลยเด้ครับนี่ <laughs> แต่พอแล้วบ่ฮู้ว่า
แล้วมันบ่ฮู้
บ่ฮู้
เขาเจ้าเลขออกเท่าไหร่
โอ้
ข้างบนจะออกเท่าไหร่ข้างล่างออก17เขาอ่ะ
บ่
ข้างล่างออก17แต่ข้างบนออก 116
ขับบนออก 16ตีครับ
โอ้
โอ้ย <laughs> มันเราจะตกใจแล้วฝันแม่นเลย
ตายตายตายข้างบน16
แม่นครับ
ว้ายมันก็ถึงเลยที่สนะ
มันก็ถือกันยังว่าจังว่า
เทือกที่สั่นโอ
โอ้ย้
ยหมดวันที่2 พฤษภาคมหันออก116
ว้ายว้าย
แม่นแล้วได้นี่แม่นแล้ว
เลขบน เลขล่างนี่17งวดว่าหันครับ
โอ้ อย่างนี้แต่หมอหนึ่งมาบอกว่าเลขออก16
<laughs>
17เดี๋ยวพอใหญ่พอว่า
เออ
โอ้ยบ่ถือเลยกูคืออยู่16เจ้าของว่า
บ่
ฝันว่าเฒ่าเรื่อง พาลูกว่านาง
อืม
ไปไวไวไวมา
ครับ
วันนี้มันฝันว่า เห็นอีแม่ยิ่งอีหนึ่งนั้น อยู่กับผู้ชายแบบหลาย
ผู้หญิงผู้เดียว
ผู้ยิ่งผู้เดียว
ครับ
ไปแก้เขาอยู่อย่างไรนอนเจ้าของว่าวันนี้มีสี่อยู่ตัวนี้เจ้าของว่า เป็นว่าสี่สี่แต่ผู้ชายบนเราตกเป็นหก
อืม ครับ
มันเป็นคนอันมันเป็นคนหลายคนแน่ตอนละ
เป็นคนหลาย
โอ
เป็นค้นหลายคนผู้ชายหลายไปยิ่งกว่านี้
เป็นคนหลายนี่คือเขาสิแปลเป็นแนวใดแต่ว่าก็แปลแต่ผู้ชายกับผู้หญิงใส่กันซื่อๆเนาะ
แปลตามสูตรที่เคยแปลแล้ว
ก็ว่า6116แหล้วโอ้4664
โอ้
4664ก็แล้วเทื่อมันก็เป็น9449มันเลขหกตัวนี้มันสำคัญ
นี่ตัวสำคัญเลยเนาะพ่อเนาะ
ตัวสำคัญตัวนี้ล่ะ
6กับ 9
นี่แหละตัวเฮ็ดให้คนปิ่นทองกับตัวนี้ละ
นี่ล่ะ มันกลับหัวกลับหางได้
แม่นครับเพราะว่า6กับ9เป็นตัวเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
ตัวเดียวกัน
อืม ถือว่าฝันดีเพราะเขาถ้าฝันลักษณะนี้ตามที่เคยผ่านๆมานี่
บัดนี้คนมาหลายๆเนี่ยเพิ่นมาเฮ็ดอีหยังกันจ้ะ
ไอ้
ที่ว่าคนมาเล่น
จะคนจะก็ไปเขาไปหยางยางคนยางได้ว่ามันคนนั่น
โอ
ความจริงเป็น้เหล็กรางนะมันอยู่ในยางในกี่ดินมันคนกันก็ใหม่
ยางในขี้ดินอ๋อ
โอ้ อย่าง
ปรากฏว่าเจ้าของไปพอเขาเขาเห็นอย่างเนาะเขาคนหลายๆมียิ่งหยังขึ้นมากวนมาอยู่น้ำเขาเนาะเจ้าของว่า
อ๋อจ้ะ
เออ
ก็คือว่า วันนี้ช่วยป่าผมก็น่าคือสิมันสีของเราเมืองเจ้าของว่า
ลองเบิ่ง
แต่เฮามาอยู่ไร่อยู่นาจังซี่ดิมีผีไร่ผีนาเพิ่นเคยได้บ่บอกมาหยังบ่ครับ
บ่มีเลยบ่มีหยังมาไก่เลยมีแต่
บ่เคยพ้อเลยแม่นบ่
ภาษาเมียเจ้าของเขามันเคยมา
โอ้
มันถือกับมา เลขประจำตัวเราเนี่ยมันเลข81
โอ้
ครับผม
จ้ะ
คันเรามามันก็บางเทื่อเราก็มานอน ย่างขางอยู่ มันแป้หลายเป็นมาหลายเถื่อ
อืม ครับ
แต่ว่าเลขประจำตัวเราเนี่ยคือ8
แป้หยา
81อ๋อจ้ะ บัดเราเสียอายุจักปี
มันเล่าสิเสียอายุ81ป่ะ
โอ้ก็เลยเป็นเลขประจำตัว
เป็นเลขประจำตัวไปเลย
เออ
โอ้ ถือว่า บ่มีเจ้าที่บ่บอกมีแต่ฝันเห็นแต่แม่บ้านเนาะเห็นยายถ้ายายที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว เลขประจำตัวเพิ่น
คือว่าเธอนึงกับฝันอย่างสี่
ครับ
ฝันว่าผู้เฒ่าสองคนมานำมาย่ามเซียวแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
มาย่ามเซียวคนบ่อนสองคนน่ะตายแล้วไดมา พอกันมาเอาอันสองคน
โอ้
เขามาย่ามกันนะ
ครับผม
คนนึงอยู่บ้านหนองงามคนนึงอยู่บ้านเพชรเพิง
เออ
ผู้เฒ่าสองคนโอ้ย กูมาย่ามเสียวกูเลยเจ้าของแนมเห็น
อืม
มาย่ามเสียวอ้าวแล้วเจ้าของว่าคนมาย่ามเสียวเนี่ยมันต้องเป็นเก่าๆแล้วเว้ยเจ้าของว่า
ครับผม
เขาต้องเขาเป็นเสียวกันแม่นบ่ล่ะ
เออ
ผันบ่ได้เอาป้ากดเอาคนใต้ บ้านเจ้าของก็ไป ย่างไปบ้าน
ครับ
ย่างไปไปพ่อไก่บ้านว่าป้า ไก่เนี่ยมันเป็นหลักร้อยตัวนี่เจ้าของว่า ก็ต้องซื้อ199
ครับผม
ผู้ซื้อ199บาน99เนี่ยมันต้องไปเสียวกันมันต้องเป็น99สองตัว เรียกว่าน่ะมันออก990บาท
โอ้
ตรงๆเลย
คนใต้บ่ได้คนใต้บาท
โอ้
บ่มีได้จักเทื่อหรอกเว้ยเจ้าของว่า แนวนี้หาที่หาถืออยู่
โอ้หาไปหามาอยู่
หาไปหามาอยู่
คือความฝันแต่เก่าที่แก่นะครับเนาะก็ถือว่า
ฝันตะกี้มันเกงแค่วัดเกงเติบไป
อืม
หาหนึ่งกับฝันจังสี่
ครับผม
ฝันว่าเจ้าของเรือไปจอดไว้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เอาเรือไปจอดไว้บานคนสิมาขี่เรือ
ครับ
ของว่าเรือกูนี่ขี่ได้แต่สามคนเรือเจ้าของว่า
ครับผม
สามกับสามเขาว่าสัตว์
อืม
เขาก็ขึ้นมาสามคนเรือเป็นหาแม่นบ่
ครับผม
มันก็ออกหาสามเจ้าของก็ได้ตัวนั้นได้อยู่
โอ้
ได้อยู่ออกหาสามเขาสิมาขี่เรือนำ
โอ้
เมื่อเป็นหา ฝัน แล้วตะกี้มันเรียนเรียกว่าต้องหาความฝันเนาะ
เออ สมัยตะกี้แล้วก็ถ้าเกิดฝันเอาเนาะ
แต่กี้แต่ก่อนตัวละ2 บาท3 บาทเนาะ
จ้า
มันบ่แพงคือเดียวนี่
จะได้เลขแพงบ่ครับ
เลขเดี๋ยวมันแพงซื้อหน่อยมันกับ เขาบอกขายบาทเขาบอกขายเขาหาย5 บาท
ไปหาบ่
2 บาท3 บาทเขาบอกขาย
กี่บาทหนึง2 บาทเท่าไหร่
ครับ จอนหลังสมัยตะกี้เป็นตะมวนเนาะครับเนาะ
เออตะกี้มันมวนอยู่ แต่ก็บ่ได้ไปหนามาหลังดอก
ครับ
ก็ช้ำนั่นน่ะช้ำได้เรียนนั่นล่ะ
ก่อนสิได้ฉายาคนฝันแม่นนี่หรือว่าแปลเลขแม่นนี่มีที่มาที่ไปจังไดครับพ่อนี่คือ แต่ก่อนนี่เป็นมาเองเจ้าของบอกการที่เฮาแปลเลขเป็นเก่งๆหรือว่า
มันกับมีหมู่นั่นล่ะ
โอ้
คืออีรวยมันว่านั่นล่ะ
ครับผม
มีหมู่ตัวฝันอย่างไรเว้ยหมอนี่ฝันอย่างไรแม่นบ่ล่ะ
อืม
เอามาแปลจากกันเบิ่งบัดแปลเบิ่งบัด บัดก็เลยซื้อเบิ่งมันก็ถือ เขาก็เขียนไว้นำบัด
ครับ
มันก็เคยแปลมาเรื่อยแปลมาเรื่อยต้องถามกันก่อนไหนมันมึงฝันจะได้มึงฝันจะได้งอนเนี่ยมันไปตัดเป็นเหล็กเป็นเบอร์พอ
ครับผม
มันก็ฝันไปสัตว์ก็คอยคุยกันไปเนาะ แต่กี้มันเหล็กออก2 เดือนหนึ่งสองเถื่อบ่มันสามเถื่อ
แต่ก่อนบ่ครับพ่อ
แต่ก่อน
โอ้
แต่หลุดล้นผลใด แต่กี้มันคนฝันแม่นแต่ได้พวกเรามือเรียกได้บ้านนี่ล่มไปลาวเลยได้ยัน
ว่า <laughs> ย้อนฟันแม่นโพด <laughs> เอาเจ้ามือสิเจ๊กไว้เนาะ
เจ๋ง
ผู้ฝันกับบ่ต้องเฮ็ดหยังดอกฝันอย่างเดียว
ฟันเตรียมแต่แก่เจ้ามืออย่างเดียวเลยครับ
อย่าฝันแล้วมันก็ถือเลยนะ
โอ้
ที่ฝันมัน เขาฝันมันมีเลขแดงเลขยังแดงจะคือ มากมันแม่นของเขาอีได้บาด
อืม
เนี่ยมันบ่แม่นบาดขอมันสิ
ครับ ไว้ง่ายนี่หลับตาลงนี่นอนฝันเห็นเป็นเรือไปเล่าเป็นตัวเลขไปเลยบ่ครับ
ตัวเลขไปเลย
ก็ได้ตาทิพย์ เอาซองสอด
ผู้ใดเขาเห็นตัวเลขเขาก็ได้
อืม
แต่สมัยคุมเมื่อเขาไปหาเลขแล้วเจ้าอาจารย์มัน เป็นเลขมันหลายโตมันเป็นเลขหลายบาทซื้อลงทุนก็ต้องซื้อเท่าไหร่ 4,000 5,000เท่าละหมื่นมันจะ
ครับผม
คุ้ม
ปานนั้นก็ยังบ่ได้อยู่
นั่นก็ยังบ่ได้เลขหลายเป็นเลขหลายโตเลขหลายอาจารย์
ครับ
เนาะแน่บ่ได้ดอกคุกมื้อนี่มันบ่แน่นอนยังว่า
มันเป็นจะได้พอข้อคิดเห็นคือการออกเหรียญบ่คือเก่าบ่ครับ
การเลขคือเก่าคือเต้าผันคือเก่า
ครับผม
ว่าเคยได้มันบ่แม่นมันไปตัวใหม่
มันเป็นเหมือนกับ
มันเป็นตัวใหม่
คล้ายๆว่าเจอเลขลอกเลขยังซี่บ่ครับ
มันสิเป็นเลขลอกเลขอันนี้เขา จังไดก็บ่ฮู้คือเขา แต่กี้เขาก็เฮ็ดคือกันนี่เขาก็หมุนเอาคือกันตอนนู้นจะได้
ครับผม
มันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย
มันเป็นเลขมันบ่ได้ออกตามมันเนาะปกติถ้าเขาก็ไล่ตามกำลังวันพุ่นเด้
เอาวันนี้ก็ถือว่าพ่อถือว่าฝันดีเนาะเดี๋ยวไล่ความฝันเดี๋ยวฟังก่อนหอดล่าสุดนี่ ฝันโดนแล้วบ่พ่อนี่
ก็ฝันมาได้2 3 4มื้อมานี่ล่ะ
โอ้
สดๆเลย
สดๆเลย
สวนมานี่ล่ะ
อืม
ว่าแป้ไว้แล้วล่ะแป้ใส่ปากว่าเจ้าของว่ามันมีสีวันนี้
อืม
ทางไหนมันก็ต้องเป็นหกจังไหนนอกคนผู้ชายมันคือหลายแต่เจ้าของว่ามันยิ่ง
ครับ
ไปสมกันอยู่ผู้เดียว
มียิ่งเป็นเขาผู้เดียวเอง
อืม
อืม
บ่รู้สึกสิมีหนึ่งอยู่บ่
บ่ฮู้แล้ว
ผู้หญิงหนึ่งกับผู้หญิงผู้หนึ่ง
ผู้หญิงมันเป็นผู้สาวได้บัดมันเป็นนิดหน่อยนิดหน่อยมันเป็นอย่างไรนิดหน่อยมันเป็น
โอ้
ผู้สาวเป็นสี่บัด
ครับผม
คนผู้สาวมันเป็นสี่นิดหน่อยมันเป็นหนึ่งบัดบัดผู้ชายมันเป็นหกอยู่แล้ว
ครับ
มันวัยกลางคนเป็นหกขันเฒ่ามันก็เป็นเก้า
ครับ
ขันใต้ก็เป็นศูนย์
สาวสี่ เฒ่าเก้า ผู้เฒ่าเก้า
อืม
เป็นจังซี่
ผู้ชายมันเป็นสี่
ครับ
ผู้ชายเป็นหกผู้หญิงเป็นสี่
อืมแสดงว่าเมื่อนี้พ่อปล่อยให้ท้องโต 64
แค่เลข
64 64นั่นล่ะ
แล้วก็
สามตัวมีบ่ครับพ่อว่าเลยเป็นแนวทาง
แล้วยังใส่
สามตัวมันก็สิ บ่แน่นอนเลยสามตัวสามตัวอาจจะสิเป็นหก
โอ้
6 6 4 6 6 4 4 6 6นี่ล่ะ
โอ้
เพราะว่าผู้ชายมันหลายมันต้องเป็นสองตัวแม่นบ่ล่ะ
ครับผม เอาเดี๋ยวจะ คุณพ่อนะครับผมเขียนใส่ขี้ดินให้แน่ นี่เอาปากกาตัวนี้นี่ เอาปากกานะ
ไม่บ่
แล้วเขียนใส่ดินให้เลยพอดี
เป็นผมว่า
บอตัวยาวนี่
เขียนใส่
ไม่ได้พอเด้อเอานี้เลย เดี๋ยวจะเห็นนะครับผมคุณลุงตาทิพย์นะครับผมเขียนใส่ขี้ดินให้เบิ่งเลย ชัดๆนะครับผมเพิ่นอยู่หาอยู่หน้า เอาสิละเอา
ก็จังขัง
อาจารย์ขังเพิ่นว่าคุยกันแล้วก่อนทำคลิปแล้วว่าเราบ่เขียนใส่กระดาษนะครับ เพิ่นสิเขียนโอ้6 6 2 6 6 4 มันเป็นเลขปริศนาแต่
โอซี เลขสี่ผู้เฒ่า
โอ้เลข 4ผู้เฒ่าเพิ่นเขียนจังซี่บ่ครับ
<laughs> นี่นี่ เลขสี่ก็เป็นเลขสองก็ได้ล่ะ
อ้าว ท่านผู้ชมเหมือนกับลุงเราให้แบบมีปริศนาได้ครับนี่ เอา
664
ครับสองตัวเดียวครับพ่อเอาสองตัวนั่นแน่
สองตัวกับ
ครับ
6 4
สองตัวกับ64
เปิดเลยครับ งามเลย เด้อนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมแนวทางงวดนี้นะครับผม ของคุณลุงตาทิพย์นะครับผม ฝันแม่นสุดนะครับผมงวดนี้เพิ่นให้664นะครับผมแล้วก็64นะครับผมแต่ว่าผมสงสัยเลข4แล้วแห้งเลข4ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเขียนหนังสือแม่นบ่พ่อ
จ้ะ
อ๋อบางทีนึงคือเลข2เนาะ
เลขสองคันเลขสองมันก็ตรง
นั่น
บ่มีหางขีด
อ๋อ
มันขีดตรงตัวนั้นมันหางงอจะซื้อ
ท่านผู้ชมนะครับผมแคปไว้เลยนะครับผมท่านผู้ชมนะครับเลขของฝันของคุณลุงตาทิพย์นะครับผม แม่นสุดนะครับผมฉายาเพิ่นนะครับผมฝันแม่นสุดๆจนจะมือเจ๋งไปหลายแล้วว่าท่าน เอาไว้หลายปีที่แล้วนะครับผม ตอนนี้คุณลุงเพิ่นก็อยู่หน้าเนาะครับเนาะผมก็ได้เดินทางมาหาเพิ่น นะครับผมเพื่อหาแนวทางให้กับ FC นะครับผม อย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมเลขแนวทางงวดประจำวันที่16พฤษภาคม2567กับตัวเลขของคุณลุงตาทิพย์นะครับผมเขียนใส่ดินให้เลย กระดาษกระบอกเขียนแล้วว่าคุยกันตั้งแต่ก่อนทำคลิปนะครับแล้วว่ากระดาษกระบอกเขียนใส่ ขอเขียนใส่ขี้ดินดีกว่าสูตรดังเดิม เขียนใส่ดินย่ำใดออกย่ำใดแม่นบ่พอ ครับผม นี่แหละครับเด้อ FC ครับผมแคปไปเลยนะครับผม เลข2กับเลข4คล้ายๆกันนะครับผมแต่ว่าไปกับฟันต้องก็เป็นเลข4แหละครับผม664แล้วก็64นะครับผม อ่ะแคปไว้นะครับผมแนวทางวันนี้นะครับผมฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับผม เป็นแนวทางฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับผมขอให้งวดนี้ขอให้เลขของคุณลุงตาทิพย์เข้า นะครับผม FC เขาก็จะได้มีโชคมีลาภ นะครับผมใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอให้ทุกท่านเฮงปังๆครับผมสวัสดีครับ